ไปปราณไหน เดี๋ยวตีใช่ อย่าไป เดี๋ยวใช่ แกยังไงกู ใช่มึงอีกินข้าว เลิกกินข้าวเรือมันว่าแกตุ้งแกง ไม่จะย่างมัดตุ้งแกงลอยบ้า ไล่มั่งที่เคยกู ขอบคุณนะ คือ ว่ากูมัดยางไว้ที่เคย กูอย่ามองเลียดอะไรเลยกูรู้แล้วกูมัดยางไว้ รำไม่ตายโหงเลย ทำไรบ้าๆไปทำอะไรมา โอ้นมัสการน้องจะพามาทางนี้ บอกว่าพี่รอน้องอย่าไปไหน รอตรงนี้นะคะ ผมจะรอตรงนี้กับเบอร์ นั่นแต่น้องไปไหน ข้าไปในเมืองจ้ะ ไปในเมืองแล้ว ก็ได้นำผ่านมาค่ะ นำผ่านมาแล้วพี่เนี่ยน้องนี่จะพาพี่ไปขุด ท่านอาจารย์ค่ะ เพราะน้องว่าผ่านนี่ไม่ได้ ถ้าเป็นมันก็แล้วแต่เลยกับเบอร์ ต้องตรงมาในทันที นำผ่านนำพี่เรารีบมา มาตะการน้องพา ไปอาวาส นุจนานนำใจอย่างสบายนักหนา จากชวนมาต้องมีรอจะไปกราบกรานตานตาที่ซาไล ที่ซาลา ก้าวมากลายยกมือไหว้ สารกายทันตา อันนั้นมันดังแรงเป็นคุณโบงไหม โอ้ ก็มีความถามว่าจะนำพร้ามาจากไหน พร้ามาแต่ไหนลูก
คนนี้ขวานฟ้าค่ะ
ขวานฟ้าจะพามาจากไหน
ก็นำมาจากเมืองค่ะ
เมืองใครลูก ฮะ
เมืองสุวรรณภูมิค่ะ
เสร็จแล้วที่นำขวานนี้มา
พ่อเทวดาบอกว่าให้ลูกเนี่ยไปผ่าพี่กำมะทาจ้ะ
และไม่ติดรางลูก เดี๋ยวป้าปลากิมลูกตัวนั้น ทำแต่ละไปเรื่องแกล่วงนี่ แกล่วงกับกู ดูก็ได้โป้มาแล้ว ไอ้ไรก็ว่าน้องพระเพทสุวรรณเขาได้โป้มาแล้ว โป้ไรล่ะ โป้อยู่ในไข่ ตัวเดียวก็ต่อยเปลือกออก เนี่ยเขาได้มาแล้ว ได้มาแล้ว ว่าดุกดิกเลยได้ลูกที่ตื่นมา โอ๊ย ไม่แหลงแล้วมั้ง ใช่เคยอร่อยลูกพลูไม่แหลงแล้ว เหยียดแม่งบอกแหลงยิกไป อะไรแหลงเลย คนแหลง 10 คำ อุบาทว์ตั้ง 10 คำนั่นปานนั้นนะ คนเราแหลงให้มันดีมั่งเลย แหลงให้เป็นมงคลมั่ง อันแต่แหลงเปรตเปรตกันต้องหยิกปากเลย อัลลอฮ์ ไม่ว่าเราไม่แหลงก็เลว เราไม่ใส่ปากก็เลว ใช่เคยลูกขี้กูเละ เคยอร่อย มามกันดิ เราก็ยังดีพี่เขาปาก ปนดีพี่เดี๋ยวเป็ดจูดไปแล้ว ไว้เลย อย่าไปทำมันเลย พอไปทำไมต้องมันทำมาจะไม่รู้เรื่องว่าพรือ มันไม่รู้จ้าหรอก คนพันนายทองแต่จะไม่ว่าพรือมันไม่รู้แล้ว มันเกิดมาทางชาติเกิดมาเปรต แหลง 10 คำ เปรต 10 คำ ไม่อุบาทว์ไม่แหลง เมื่อมันเกิดมาพันนั้น ไม่รมพันพรือ ปกติ ที่อุบาทว์นะ ว่าหยุดนั่นแน่ อาจารย์แต่ว่าได้ของ ไหนก็ได้ของอุบาทว์
ก็ลูกได้นำเข้ามาแล้วจ้ะ
เจ้านำเจ้ากำมะทามาแล้ว
ค่ะ
กา อีไปผ่าเขา
ค่ะ
ต่อได้ลูก
ก็วันนี้แหละค่ะ
วันนี้เป็นวันดีวันเสาร์ห้าลูก มันสมควรเลยทำของวันนี้ ไปแต่ลูกไปนำขวานไปผ่าไป
ค่ะ ขอบคุณมาก ลานะคะ
จะดูสินี่จ้ะ ใจใหญ่ไปได้จีน่า เลี้ยงปี้ กันนี่ป่าว่าปี้แล้วป่าเห็นหนังแล่ลมมันเห็นหนังแล่กว้าน แล่ติดกันนะ ปั้นเพื่อนไหนตรงมึงกว้านนั่นคือกว้านกว่า กว้านกว่าก็จะเป็นกว้านทองในตรงนั้นมันรู้ไหมเห็นไหมกู ให้มึงใช้หนกว้านทอง มึงอันยังกริดทองแล้ว เป็นกว้านทองคำ เป็นกว้านเทวดา การนี้ตอนนี้ปะไปรวนปนกรอปนโรคแล้ว ปนโรคโรคากปนไปนานา ปน ปลิง เขาจะไปป้ากินกูกันนายกรรมตาคือกินกูเขา ตอนนี้นายต้องมาเจียไปเลยล่ะ มันป้าแหละจะมันล่อหรือไม่ล่อห้ามหรือไม่ห้ามมึงอย่าคิดว่าไอ้ตัวนั้นโยบันนั้นนะ ให้เขาโยนในคราบตัวนี้จะพอกับรูปทอง จะเป็นทอง แต่ไม่ใช่ทองมึงเงินคุณทองกันนั่น ต้องไปจับเลย กูไปจับเลย ไปได้มารูปนั่ง โอกาสนาดงรีบตรงมา ก็มีความตาบาควันกว่าอยู่ได้ ฉันตุกองมานาคา บอกอาจารย์ ละจากการตามมายังปลาใส ตาอาจารย์คะ ตอนนี้ใครนำขวานมาที่วัดบ้างขวานของหนูค่ะ เจ้าเป็นใครลูก ชวีวันค่ะ จากเมืองสุวรรณภูมิเป็นราชธิดาของกษัตริย์กฤษดาพระนางชาผุสดีค่ะ เจ้าในเชื่อเจ้าวิวัน ค่ะ ปั้นเรือลูก คือหนูนี่ได้มีพี่กรรมทาเป็นบุคคลในช่วยเหลือยันปลอดภัยจากมือโจรจ้ะ ทีนี้พ่อบอกว่า ใครมีความสามารถช่วยเหลือได้ใจเข้าพิธีเสกสมรสพ่อกลั่นแกล้งกรรมทาค่ะ อ๋อ โอ้กลั่นแกล้งกรรมทากรรมทาจะต้องเดือดร้อน ค่ะ เร็วเร็วเร็วโอ้เทวา ให้ไปพ่อของเจ้านี่จ้างให้กรรมทาไปกว้าน มาจากเมือง โลกุดอน ค่ะ อ๋อกรรมทาทำได้ เขาทำได้แต่พ่อยังกลั่นแกล้งเขาอีกจ้ะ กลั่นแกล้งเพื่อหรอก ให้ไปว่าช้างจะไปมะพานน่ะ อ๋อ
แล้วก็หนูก็หนูรอค่ะ เขากลับมาก็ได้ขวานได้หายไปได้เลย
กำมะทาขวาน
ไม่รู้ค่ะ ไม่ใช่กำมะทาหรอกค่ะ ฉันไม่ได้เห็นกำมะทา แต่ขวานได้หายไปเถอะ หยิบไปต่อหน้าอย่างนี้แล้วค่ะ แต่ฉันไม่เห็นคนค่ะ
เออ เอา แต่ไม่พรือ อยู่นี่ก่อนลูก อย่าไปไหน ลูกศิษย์กูเลยตัวนั้น
ใครนะคะ
พระแพรสุวรรณลูก ก็เป็นลูกเทวดา นางอุมาประกาศที่เดินนำมาฝากเอาไว้ มันดอนลูก อีตัวนี้ โอ้ นักหนา มาออกไหม ชมรม มันเลยมัน ชมรมมัน
ค่ะ
เออ ลูกเทวดา มันเอาขวานไปผ่ากำมะทาลูก แล้วกำมะทาจะออกจากกล้ามนั้นจะเห็นเป็นรูปทอง
จริงเหรอคะ
เออ
เขาผ่าที่ไหนล่ะคะ
ไปแลตามหลังกุฏินั่นไปแล โอ้ ไปผ่าตรงไหน จานไปตามไปแล้วมาแล้ว เช็คอย่างว่าเขาผ่าแต่ก็เอ๊ะ ก็ใช่ แต่อันนี้ อีปะเปมชมรม ชมรม อยู่เมืองสวรรค์ มันฆ่าเทพบุตร ฆ่านางฟ้า ปางกว่าคนนี้ นี่แต่มันยังไรเลย พาไว้ปากปลา พาไว้ดินอับสักพักนะ
ค่ะ ขอหนูไปดูก่อนนะคะ
ไปแต่ลูก อย่าแต่นั้น จะแต่ทำเลย เดี๋ยวพูดจา ป่าที่นั้นไปเรารักฮีดปล่อย ปะเปมชมรม
ค่ะ
กูลอก เที่ยวก็ได้กูว่า กูยก
การนำปามาไกลๆ น้องจะผ่ากล้ามให้พี่นะมันไม่ใจ ตอนนี้เลยตอนน้องผ่าพี่ น้องทีนี้น้องไม่ให้พี่ใจไปนะ ชีวิตพี่เลยจะรอดหรือปลอดภัย กายจะต้องผ่ากายจะผ่าใจทันที
อย่ากระเบิ้น อย่าผ่า พวกกระเบิ้น อย่าผ่า อย่าผ่ากระเบิ้น ป่านนี้ไม่จริง เราเรียกว่าผ่าต่อ
ปากหมา
ครับ ครับ ไม่เราแลกัน
อยากดูเหรอ
อีแลเวลาผ่ามัน
ก็จะได้ดูแล้วค่ะ
เรากูแล
โอมันคาถามหาเวท บทวิเศษพอสอนให้ดังปรารถนา อ่านคาถาสามจบครบสาม พระขวานคว้าผ่า โอ้ละใจน้อใน อย่าฆ่าผมกับคุณไม่ตายหรอกค่ะ ผมไม่ตายกับนะไม่ตายหรอกค่ะ คอยดูแต่นะคะโอ้ย ราคามาซ้อมๆก็ใช่ มาได้มา บอกว่ามาตาไปอย่าไปไหน โอ้ตายแล้ว อ๋อ
ก็จะน้องมาใจใจเลย
อะไรนะคะ
มาใจใจเลย ต้องดูลาว
คนน้อง ป้าเปรวันค่ะ
โอ้ยปริศนี่ไปอยู่ห้ามเนอะ
อะไรนะคะ
ไม่ เท่ารู้ปนี้กว่าป้า นี่ยายน้องป้าก็น้องกำมาเตาแล้ว
ใช่ เทวดาบอกว่าผ่าแล้วให้กอดทันที เพราะน้องทำความดีครบ3 ครั้งแล้วเราจะได้เห็นหน้าหนู ทองคะ
จ้า
น้องสวยไหมคะ
ก็ไม่แปลตัวเดียวหรอก
อะไรนะคะ
ไม่แปล แม่เบ้าที่บ้านหรอก ก็สู้อยู่พอได้ ก็หลายๆป่ะ ไอ้ปริ้นนั่นได้เมียเป็นนี่พวกก็ตาย หาเลือดไปเลย มันก็เจอ ถ้ามันก็เจอกูได้ออกเลยอ๋อ
ก็เดี๋ยวนะพี่
ตกลงพี่หน้าตาอย่างนี้
ก็ใช่แล้วค่ะ
ไอ้ไหนคราบพี่อ่ะ
ก็น้องวางไว้ที่ตรงโดน
นี่ครับ ธรรมดา
ก็น้องวางไว้ที่ใต้ต้นไม้นั่นค่ะ
ไปเลยดิ
คุณอยากเข้าไปในคราบไหมคะ
อยากเลย
จำได้ไหมคะ
จำได้ เฮ้ย เราเข้ามาอยู่ในคราบนี้แล้วเฮ้ย ไหนไอ้ทองไปไหน เคยเห็นไอ้ทองมั้งเด้นั่งอยู่ดิ
ก็ที่น้องพระเพชรวันค่ะ
อ๋อไอ้น้องเป็นรวนอยู่บนนั้น
ค่ะ
แล้วไอ้ทองไปไหน
เขาอยู่ในคราบนั้นละค่ะ
ไอ้ปรีนี่กินนี่ไม่เม็ด เรียนรู้เลยไม่กล้าอยู่ในครามที่หัวก้าวครีด นี่พอก้าวอยู่ในครามเนี่ยหัวมันนุ่มคู่ กูแต่งเย็ดแม่ เฮ้ย เพื่อน เราพอได้เว้ย เราไปในเมืองก็ว่าเราพระเอกเว้ย ให้ไปพบกับเจ้าดีเลย ก็ว่าเนี่ยบ้านนี้นี่ดีมันนานแล้วตีร่วมตั้งตีเว้ย โอ้จ้ามเว้ย น้องสุกุลตา น้องปะแป้ว
ค่ะ
ตอนกราบไปที่ ผมบอกจะกราบแล้ว
โอ้ฉันลืมไปแล้วค่ะ
ด้วยฮะ คาถาตอนกราบลืม
ค่ะ
โอ้โห ก็อยู่อย่างนี้ครับดีแล้วนะ ก็
ขอน้องไปอาบน้ำอาบท่าก่อนนะคะ ไป ทำความสะอาดสักหน่อยนะพี่
ครับอยู่ในคราบนั้นเราจะคราบล้างตัวน้อย
ๆค่ะจะลานะคะรอประเดี๋ยวนะคะจะกลับมาจ้ะ โอ้กันนานๆหนูได้รู้แน่ เข้าใจแต่ว่าผู้ชาย ตัวนางได้มองหา จะวิวันจะผู้ชายนำพา จากวัดจากวามาทันที ในหลักการน้องอยากรู้อยู่ที่ไหน โอ้น้องไม่ได้เข้าใจหนูนะในตอนนี้ วิ
ใช่ยิวเจ้าโลกไก่
อะไรนะคะ
ไม่รู้ก็มาครุบป้าไปแล้ว
อุ้ยตายแล้ว ทองเห็นไหมคะ
เห็นหนึ่งกลันเล่น
ทองรู้หรือเปล่ามีใครมาแย่งผัวหนูค่ะ
ไม่รู้พวกแต่ป้าเล่นไปแล้ว
ตายแล้ว
ก็เอาตัวเขาตัวที่อยู่ใน อะไร เนี่ยเอาตัวเดิมเลยไม่รู้ว่าตัวโน้เปื่อนป้าเอาตัวเดิม
ปากหมา
ไม่ปังเอากันนะเลยไม่ปังเอากัน ไม่ยึดไอ้มานั่น
นางจึงพยายามตามทิศทาง รู้ว่าจะวิวันมาแย่งชายน้องรู้แล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ก็ได้นำพาอย่างว่าไม่ จากยอดต่อจนจะต้องจนมอริปากาย พยายามตามใจมาทันที ทีนี้ถึงลูกน้องทุกข์หนัก ต้องรักเลวร้ายมันพาผู้ชายหนี ป้าแป๋วพากันมีรอรีตรงไปที่ พาราณสุวรรณภูมิ นาสุวรรณภูมิ
ก็ได้เลยพี่น้องนะ หอมปากหอมคอเราก็แสดงกันมาตั้งแต่ตอนหัวค่ำนะครับ คืนนี้มีอะไรผิดพลาดอภัยไว้ โอกาสหน้าค่อยมาบอกกล่าวรับใช้เรานะครับ ขอให้พี่น้องกลับบ้านโชคดี ชาวเราชาวนา หนังทวี พรเทพ สวัสดีครับ